หากเราพกว่าน5ตัวเนี้ยนะครับ เอาไว้ติดตัวเนี่ยจะช่วยเสริมดวงหนุนดวงหนุนโชคลาภดึงดูดความรักดึงดูดสิ่งดีๆ ปกป้องสิ่งไม่ดีนะครับว่านตัวแรกนะที่ผมจะพูดถึงคือว่านนางคำ ว่านนางคำเนี่ยเชื่อกันว่าจะดึงดูดโชคลาภเสริมเสน่ห์ด้วยนะครับมีในตำนานนะครับแล้วก็มีคุณสมบัติเชิงความงามด้วยนะฮะช่วยดูแลผิวพรรณนะฮะช่วยทำให้หน้ากระจ่างใส นะไร้กะนะกะต่างๆจุดด่างดำดูจางลงนะครับ ก็จะมีว่านนางคำตรงนี้แล้วนะฮะก็ยังมีว่านสาวหลงนะฮะจะช่วยเผยผิวใหม่ผัดเซลล์ผิวนะครับทำให้ผิวดูอ่อนเยาว์ตัวนี้เนี่ยว่านสาวหลงยังมีความเชื่อบอกว่าจะช่วยดึงดูดความรักดึงดูดความสัมพันธ์ดีๆนะฮะเข้ามาด้วยต่อมาจะเป็นว่านหางจระเข้นะฮะถ้าเป็นคุณสมบัติทางความงามเนี่ยว่านหางจระเข้เนี่ยจะช่วยแบบทำให้ผิวชุ่มชื้นช่วยปลอบประโลมผิวนะครับแล้วก็ มีว่านหางจระเข้เนี่ยยังช่วยปกป้องคุณจากสิ่งไม่ดีด้วยนะครับ ถ้าเป็นในแบบความเชื่อนะแล้วก็ว่านทองพันช่างนะฮะก็จะทำให้คุณร่ำรวยดึงดูดโชคลาภดึงดูดสิ่งดีๆนะครับ นะแล้วช่วยบำรุงผิวฟื้นฟูบำรุงด้วยภัยอย่างเงี้ยนะครับ นะถ้าเป็นในด้านของความงามเนี่ยก็จะช่วย ลดสิวที่มันอักเสบเนี่ยก็จะรักษาตรงนี้นะฮะ ว่านไพเนี่ยยังมีความเชื่อในแต่โบราณนะฮะด้วยว่ามีกษัตริย์บางพระองค์ใช้พกติดตัวเพื่อเสริมกำลังใจในการออกรบ ถ้าพกว่าน5ตัวเนี่ยก็จะมีทั้งป้องกันภัย ปัดเป่าอุปสรรคนะครับแล้วก็ เสริมโชคลาภดึงดูดความรักนะครับเสริมเงินเสริมทองนะฮะเสริมดวงชะตานะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยผมมีครีมตัวนี้นะครับนะที่รวม5ว่านอยู่ในนี้นะครับอันนี้เป็น ครีมบำรุงผิวหน้าแบรนด์อุณาโลมนะครับที่จะช่วยเผยผิวใหม่นะฮะให้กับคุณใบหน้าคุณจะดูสว่างใสมีออร่าทำให้คุณมีโงเ่เฮงที่ดีขึ้นคือเวลาเราใบหน้าสว่างใสมีโงเ่เฮงจะดีขึ้นมันจะดึงดูดโชคลาภ นะสิริมงคลต่างๆมันจะอยู่บนใบหน้า อีกอย่างหนึ่งคุณมีว่านนะทั้ง5ตัวนะที่เป็นสารสกัดอยู่ในนี้เวลาคุณแต้มบนใบหน้าเนี่ย คุณก็จะเหมือนมีวัตถุมงคลมีว่านนะพกติดตัวก็จะดึงดูดสิ่งดีๆเพิ่มความมั่นใจให้กับคุณด้วยนะครับนะสำหรับท่านใดนะที่อยากจะเผยผิวใหม่เสริมโงเ่เฮงให้ตัวเองนะฮะอย่าลืมนะ แนะนำนะทำใบหน้าให้สว่างใสตามแบบฉบับของผิวเราก่อนนะฮะตัวนี้เลย คุณจะเชื่อไหมว่าบางคนเนี่ยนะฮะนำไปใช้เนี่ย คือเขาไลน์มาบอกนะอันนี้เป็นการไลน์มาบอกเนี่ย เขาบอกว่าได้รับครีมแล้วนะคะเนี่ยทาก่อนนอนเมื่อคืนหน้าเนียนใสตั้งแต่คืนแรกเลยค่ะเนี่ยนะครับบางคนเป็นแฟนคลับซื้อไปแล้ว1หลอดก็กลับมาซื้ออีกนะฮะเนี่ยบางคนเนี่ยซื้อให้แม่เนี่ย แม่ใช้ครีมที่หนูทาเนี่ยติ่งเนื้อใบหน้ากะใต้คิ้วมันค่อยๆเล็กลงนะครับแล้วมัน ยุบลงด้วยนะครับก็คือมันมีไพจะช่วยลดสิวนะครับ แล้วก็ จะมีพวกว่านนางคำเนี่ยก็จะช่วยพวกกะพวก ใบหน้าที่ไม่สว่างใสเงี้ยก็จะดีขึ้นนะครับนะสำหรับท่านใดนะอยากได้ก็กดตะกร้าดูพื้นที่แสดงสินค้าที่หน้าช่องได้เลย